สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 12 ตุลานะฮะ 2566 นะ วันนี้เรื่องงามยามดีนะครับ ปล่อยอีก 2 คันนะก็จะเป็นเวฟ125 นะฮะกับเวฟ110นะตัวล้อแม็กเหมือนกันเลยนะครับ วันนี้ก็มาดูวิธีการใส่ตะกร้ากันลายนะครับของเวฟ125 นะครับ แล้วก็มาอัปเดตราคาด้วยนะครับ ว่าตอนนี้ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนนะฮะของ Honda Wave 125 อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ส่วนคันนี้ลูกค้าทำสัญญานะครับ แล้วก็เช็ค PDI นะฮะก่อนส่งมอบลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะนี่ฮะคันนี้สวยงามมากนะครับ สีนี้เป็นสีที่ขายดีมากนะครับ ก็ท่านใดสนใจก็สามารถเข้ามาจองได้นะครับ หรือว่าจะ add ไลน์เข้ามาได้นะครับที่ 0921577129 นะครับ ร้านของเราขายทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผมลุย สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆผู้ติดตามทุกคนนะครับผมฮะ วันนี้ก็ปล่อยอีก 2 คันนะครับสำหรับเวฟ110 ตัวล้อแม็กกับ เวฟ125 นะครับตัวล้อแม็กนะครับวันนี้วันที่ 12 นะครับเดือนตุลา 2566 นะฮะ วันนี้จะพาทุกท่านมาอัปเดตราคาแล้วก็ ดูการใส่ตะกร้านะฮะแล้วก็กันลายนะฮะของเวฟ125 ตัว 2023 นะฮะ เวลาถอดฝาครอบออกมานะครับก็ ข้างหน้าก็จะโล่งเลยนะครับ ตัวนี้ชุดตะกร้าหน้านี่ 371 บาทนะครับเนี่ยก็จะแถมขายึดนะฮะก็จะมีน็อตตรงนี้ นะครับแล้วก็ ยึดน็อต2ตัวตรงนี้ แล้วก็ปิดฝาครอบนะฮะแล้วก็ใส่ตะกร้านะฮะเพราะว่าตัว 125นี่เขาจะไม่มีขายึดให้นะครับ เนี่ย ตอนนี้นายช่างของเราก็ กำลังติดตั้งตะกร้านะครับแล้วก็กันลายนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีเทาน้ำเงินนะเป็นสีที่ขายดีมากนะครับสำหรับ Honda Wave 125 นะครับอันนี้คือราคาโปรโมชั่นนะครับสำหรับเดือนตุลานะครับอันนี้คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ ของเราขายเงินสด นะฮะรวมจดทะเบียนตัวนี้ราคาอยู่ที่ 57,530 บาทนะครับ อันนี้คือราคาพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ 57,530 บาทนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ใต้เบาะนะฮะใต้เบาะก็จะเป็น U-box ตัวนี้ก็จะเป็น U-box ใหญ่มากนะครับ U-box นี่สามารถใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้1ใบนะครับเนี่ย U-box ใหญ่นะครับแล้วก็ถังน้ำมันนี่จุน้ำมันได้ 5.4 ลิตร รองรับแก๊สโซฮอล์91 95 แล้วก็ E20 นะฮะ อัตราประหยัดน้ำมันของเวฟ125 อยู่ที่ 71.4 กิโลต่อลิตรนะฮะราคาที่ติดมากับรถใน 56,500 นะครับ ราคานี้ยังไม่รวมภาษีพรบนะครับ ของเราก็ พร้อมโอนทะเบียนพรบอยู่ที่ 7,530 บาทนะฮะ อันนี้ตะกร้า ของเรากำลังติดตั้งอยู่นะครับนายช่างของเรากำลังติดตั้งตะกร้านะฮะ ก็จะมีน็อต2ตัวนะครับเวลาเราใส่ขายึดแล้วก็จะมีน็อตข้างหน้า2ตัวนะฮะแล้วก็จะมีน็อตข้างล่างอีก1ตัวนะฮะ พอเวลาเราใช้งานไปนะครับสมมุติว่าตะกร้าตัวนี้ มันเกิดบุบนะฮะหรือว่าใส่ของแล้วมันแตกมันหักต่อไปเราซื้อแค่ตะกร้าอย่างเดียวนะครับไม่ต้องซื้อขายึดก็ได้นะครับเพราะว่าขายึดเราประกอบอยู่ข้างในแล้วนะครับส่วนกันลายก็ ใส่ง่ายๆนะครับถอดน็อต3ตัวนะก็จะเป็นน็อตตรงนี้นะแล้วก็น็อตตรงนี้ คันนี้ลูกค้าใส่ตะกร้ากันลายนะครับ เนี่ยนายช่างของเราใส่เรียบร้อยแล้ว อันนี้ตะกร้าหน้าใส่เรียบร้อยแล้วก็จะมี น็อต2ตัวตรงนี้นะครับ ก็คือเวลาถอดก็ถอดน็อต2ตัวตรงนี้นะครับเปิดฝาครอบออกมานะแล้วก็ใส่ขายึดแล้วก็ปิดฝาครอบแล้วก็ ใส่ตะกร้านะครับนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สีนี้สวยนะครับขายดีมากนะครับสำหรับ Honda Wave 125 ตัวล้อแม็กนะฮะหรือว่าตัวท็อปปี 2023 ตัวนี้ มีทั้งหมดอยู่4สีนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะฮะก็จะมีสี เทาน้ำเงินนะครับสีแดงเทาดำเทาแล้วก็ขาวแดงนะ คันนี้เหลือใส่กันลายแล้วก็เติมน้ำมันนะของเรารถใหม่นี่เราจะเติมน้ำมันให้ลูกค้านะฮะทุกคันนะครับคันละ100 บาทนะครับ นี่ ตัวนี้ก็ต่อแบตเตอรี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้การทำงานของระบบไมล์นะครับเวลาเปิดกุญแจนะฮะตัวนี้ก็จะ ถึงนี้แล้วก็จะตีกลับนะส่วนตัวนี้ก็จะเป็น น้ำมันนะฮะอันนี้เรายังไม่ได้เติมนะฮะก็คือน้ำมันหมดก็จะเหลือขีดเดียวแล้วก็กระพริบนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นตำแหน่งบอกเกียร์นะครับตัวนี้ก็จะเป็นระยะทางนะครับนะฮะ อันนี้กำลังใส่กันลายอยู่นะ กันลายใส่ง่ายนะครับ แบตเตอรี่อยู่ตรงนี้นะครับ แบตเตอรี่ก็ถอดน็อตตรงนี้เปิดฝาครอบออกมานะฮะ อันนี้รถใหม่นะครับกำลังตรวจเช็ค PDI อยู่นะครับเสร็จจาก125ก็ต่อด้วย110นะฮะ110ตอนนี้ก็ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ 47,930 บาทนะฮะส่วนราคาโปรโมชั่นของเวฟ125ตอนนี้อยู่ที่ 57,530 นะฮะพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ นี่สวยงามเลยนะครับ ผมว่า125สีนี้สวยนะครับแล้วก็ขายดีมากนะครับ เพราะว่ารถคันนี้ผลิตวันที่ เนี่ยผลิตวันที่2ตุลานะฮะ2566นะส่วนวันนี้วันที่12นะฮะลูกค้าก็มาทำสัญญาแล้วก็ซื้อแล้วนะครับ นี่ฮะ ตัวนี้ก็ขับเคลื่อนด้วย โซ่สเตอร์นะครับนี่ก็จะเป็นระบบโซ่สเตอร์นะฮะยางหลังนี่ใหญ่นะครับยางหลังนี่ 2.75 นะฮะใช้ยางนอกของ V-Rubber นะฮะ เนี่ยสวยงามเลยนะครับ เป็นโลโก้ ตอนนี้นายช่างของเราก็ติดตั้งตะกร้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กำลังติดตั้งกันลายนะฮะ เหลือใส่น้ำมันนะฮะสำหรับคันนี้ สำหรับเพื่อนๆนะครับพี่ๆท่านใดที่เคยซื้อหรือว่าเคยสอบถามนะฮะรุ่นนี้ราคาเท่าไหร่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเอาราคามาเทียบกันดูนะครับว่าแต่ละเขตแต่ละพื้นที่ขายอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะส่วนที่นี่ก็ที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับของเราขายนะฮะพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบอยู่ที่ 57,530 บาทนะครับอันนี้ยังไม่รวมค่าตะกร้ากันลายนะครับผมนะตะกร้ากันลายนี่ต้องซื้อใส่นะครับเพราะว่าของเราราคาโปรโมชั่นพิเศษแล้วนะครับตอนนี้นะฮะตะกร้าหน้านี่ก็ชุดละ371 บาทของแท้นะครับส่วนกันลายก็ของแท้ก็ชุดละ171 บาทนะครับ นี่ฮะสีนี้สวยมากนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับที่ เคยซื้อนะฮะหรือว่าเคยใช้รุ่นนี้เป็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ นี่ฮะสวยงามเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อๆไปนะฮะหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆอยากให้ผมลงคลิปหรือว่ารีวิวรุ่นไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ อันนี้ช่างเขาใส่น้ำมันเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ เดี๋ยวใส่น้ำมันเสร็จก็จะมาลองเทสเครื่องดูนะครับว่าเครื่องยนต์เป็นยังไงบ้าง เนี่ยตัวนี้ก็เติมน้ำมัน เบนซิน91นะฮะ เนี่ยเนื้อสีสีก็จะเป็นสีเทาสีน้ำเงินนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นผ้าเบาะฮะ นี่ฮะสตาร์ทเครื่องติดแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟสูงไฟต่ำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกียร์นะฮะ ก็จะอุ่นเครื่องไว้ประมาณ 15 นาทีนะฮะก่อนส่งมอบลูกค้านะครับก็จะตรวจเช็คลมยางหน้าหลังด้วยนะครับ นี่ฮะสวยงามนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟหน้า ตัวนี้ไฟหน้า LED นะครับส่วน ไฟเลี้ยวไฟหรี่นี่เป็นแบบธรรมดานะฮะ เนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็นไฟหรี่นะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับ ใส่ตะกร้าไปนี่สวยเลยนะครับสำหรับเวฟ125นะครับใส่ตะกร้ากันลายนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมคลิปก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อๆไปนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ